สวัสดีเช้าวันพุธทุกคนก่อนกลับจ้าเดี๋ยวเราก็จะพาแม่ไปกิน Breakfast ซึ่งเรากินแล้วแล้วก็กำลังรอแม่อยู่ตอนนี้ระหว่างรอก็จะให้ดูวิวห้องไปนะจ๊ะก็จะประมาณนี้อันนี้จากหน้าห้องเราเองก็จะมีเตียงนอนให้ประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีแบบที่นั่งให้ อ่ะลองดู บรรยากาศหน้าห้องยามเช้า ขณะนี้เวลา9 โมงนิดๆก็จะประมาณนี้ เหมือนมันอยู่ในหุบเขาอะแดดมันก็จะแบบไม่ค่อยร้อนมากอะ คือโอเคแล้วฝนก็ไม่ตกด้วยโชคดีมากที่มาแบบว่าฝนหยุดตกระหว่างทางเนาะประมาณนี้ส่วนอาหารเขาก็จะมีแบบว่าแบบ หลากหลายเป็น breakfast ทั่วๆไปมี สลัดบาร์มีอะไรให้กินนิดๆหน่อยๆก็แบบเหมือนทั่วๆไปเนาะแต่ก็อร่อยดีอาหารก็คือใช้ได้แหละนะจ๊ะแนะนำเนาะ อ่ะดูบรรยากาศรอบๆก่อนก่อนจะลงไปเล่นน้ำรอบเช้าก่อนกลับบ้านกัน นะทุกคนนะสวยไหม สวยโอเค แล้วเดี๋ยวจะ รีวิวสวนน้ำอีกรอบนึงนะทุกคนบ๊อบบุย ทุกคนขณะนี้เวลา 10:15 น.แล้วโดยประมาณก็ยังอยู่ที่ห้องอาหารเพราะว่าแม่เพิ่งลงมา อยากจะบอกว่าอาหารที่นี่เยอะมากมีให้เลือกก็คือโอเคอยู่อะคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นไงคะคุณอาหารอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อิ่มไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ ยกสองนิ้วเลย
อิ่มไหมคะ
อิ่มอิ่มอิ่ม
อิ่มเนาะอิ่มเกินอิ่มอะเนาะอิ่มคุ้มอะ เรียกว่าคุ้มแนะนำนะว่าถ้าเกิดมานะถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่า อุ๊ยรู้เลยว่าใช้ฟิลเตอร์ <laughs> ใครที่แบบว่ามาแล้วแบบว่า นอนหนึ่งคืนเนาะควรลงมาทานตอนเช้าก่อนเพราะว่าที่นี่เขาจะเก็บประมาณ10 โมง
แล้วก็รอชุดใหม่
นะจ๊ะ ใช่ดังนั้นแล้วคือรีบลงมาทานช่วงเช้าอาหารจะยังแบบเยอะมีให้เลือกเยอะมากๆแล้วก็ นะรีบกินก่อนแล้วก็จะได้ลงไปเล่นน้ำก่อนกลับหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำ นะจ๊ะเดี๋ยวเรารีวิวสวนน้ำเช้านี้ก็บอกไว้แล้วติดค้างว่าเดี๋ยวลงสวนน้ำให้ดู นะจ๊ะว่าของเล่นเครื่องเล่นเขามีอะไรบ้างเดี๋ยวอาจจะไปเล่นเจ็ตสกีเดี๋ยวลงมาดูก่อนเขาบอกว่ามีเจ็ตสกีให้เช่าด้วยนะจ๊ะโดยประมาณจริงๆอะเมื่อวานช่วงเย็นมันจะมีแพเรียกแพเปียกด้วยแต่ว่าลืมเอากล้องไปก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะโดยประมาณนะจ๊ะอ่ะเรียนเชิญเลยเป็นไงจ๊ะวันนี้ สนุกไหมจ๊ะทริปนี้
สนุกมากค่ะ
นี่ถ้าไม่มาจะเสียใจแย่ <laughs> พลาดนะจะไม่มาแล้วจะพลาดมากอ่ะ
เกือบไม่มาอยู่แล้วค่ะ พอดีสนามน้ำท่วมค่ะ
<laughs> ก็เลยได้มาค่ะ
ก็เลยได้มาค่ะ ไม่
ค่ะ
เคยหยุดค่ะ
เป็นพนักงานดีเด่นค่ะ
ไม่เคย ไม่ดีอ่ะ
ห้ามป่วยห้ามสายห้ามไม่สบายค่ะ
เออใช่
ห้ามทุกสิ่งอย่างนะคะพนักงานดีเด่นค่ะพวกเราโล่ไปเลยค่ะ
ไม่เด่นอ่ะไม่เด่นอ่ะ พนักงานถูกด่าอยู่เรื่อย
อ๋อเหรอ <laughs> แนะนำนะคะที่นี่นะ ANANTA RIVER HILLSDays